สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ หน้าฝนแบบนี้เราต้องปลูกประเภทไม้เลื้อยนะเพื่อนๆจะปลูกฟักนะเพื่อนๆนี่พรวนดินมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะผสมปุ๋ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาปลูกกันเลยเพราะว่าเพาะเมล็ดไปแล้วเพื่อนๆ สองหลุมนะเพื่อนๆนะ มองเห็นเปล่าไม่รู้นะแดดก็แรงแล้วด้วยตอนนี้ เดี๋ยวนะ <laughs> จะดึงสายไม้ล้มเปล่าพรวนดินแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยลงไป แล้วเราก็จะพรวนดินหน่อยเราก็ โรยอันนี้ เมล็ด ถ้าเราเพาะให้งอกนะมันก็จะ ขึ้นง่ายนะเพื่อนๆนะ ปุ๋ยเราก็ปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆนี่นะเมล็ดอยู่ในนี้ละห่อห่อไว้มองเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ปุ๋ยหมักพืชสดนี่ แต่เป็นหญ้านะเพื่อนๆนะ ใส่ไปเลยเราทำเอง เป็นหญ้ามันก็เหมือนกับเป็นฟางมาในตัวคุมดินไปด้วยเพื่อนๆ นี่ โอ้แดดกำลังร้อนเลยเพื่อนๆ มันอาจจะเป็นก้อนหน่อยก็ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา โรยเมล็ด นี่ใช้ขายขานิดนะเพื่อนๆนะแดดกำลังร้อนเลย เดี๋ยวรดน้ำแล้วก็โรยเมล็ด ลองดูนะ ว่าจะขึ้นไหมแต่เคยปลูกได้กินนะเพื่อนๆเวลามันออกลูกทีไม่กินไม่หวาดไม่ไหวเลย เป็นฟักน้ำรั่วฟักหรือแฟงไม่รู้นะเพื่อนๆเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ แล้วแต่คนเรียก เบื่อกับสายนี่เหมือนกันนะเพื่อนๆมันจะดึงล้มไหมนะ นี่นะ เห็นแล้วเดี๋ยวนะ ยิ่งร้อนยิ่งต้องเร่ง ยิ่งเร่งก็ยิ่งร้อนเพื่อน เอาละแค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวนะขอไปเอาน้ำก่อน โอ้ยร้อนร้อน ปลดสายไม้นิดนะเพื่อนๆนะจะเอาน้ำฉีดก่อน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ น้ำก็อยู่แถวนี้แหละ อืม ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ หน้าฝนนะเพื่อนๆอาจจะปลูกง่ายหน่อยดินมันเปียก แต่เราก็ต้องรดน้ำเผื่อไว้ น่าเบื่อนะเพื่อนๆนะล้มจนได้ผมเองผมยังเบื่อเลย มันไม่สะดวกเลยไอ้สายไม้นี่ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะก็นั่นแหละทนหน่อยนะ โอ้ย ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ ล้มจนได้ไม่เป็นไรเนาะ คนทำก็เบื่อ แต่ก็นั่นแหละ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะ เมื่อกี้เอาดินละเอียดโรยนะเพื่อนๆ โรยทับหน้าไว้เพื่อว่า เมล็ดมันจะได้ไม่จมลึกนะ แล้วก็ เรามาดูเมล็ดพันธุ์กันนะเพื่อนๆ จะมองเห็นไหมนะเดี๋ยวนะมันงอกแล้วนะเพื่อนๆหลังจากที่เราบ่มเราเพาะมานะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่นะถ้าเราทำแบบนี้มันอาจจะงอกติดง่ายขึ้นนี่นะเหมือนถั่วงอกเลยไหมเพื่อนๆนะเราก็ โรยๆลงไปเป็นฟักนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้นนี้ก่อนดีกว่าดึงล้มอีกไหมนะ นั่นนั่นดึงละดึงละดึงละเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ น่าเบื่อจริงๆเลยคนทำก็เบื่อไอ้สายพวกนี้ ไม่ใช้สายก็ไม่ได้ ไม่ใช้สายก็ เสียงไม่ชัดนี่นะ มันงอกแล้วต้องรีบลงแล้วเพื่อนๆ ก็เลยโรยลงไปเดี๋ยวดินกบแล้วก็ โหยาวแล้วด้วยเมื่อวานไม่งอกเพราะวันนี้งอกเยอะมากเลย ก็วัดดวงโอ้โหยาวรากยาวมากๆเลยเพื่อนๆมันจะรอดป่ะมันรากมันจะยาวเกินไงเดี๋ยวกระจายกระจายก่อนนะเพื่อนๆนะ คือถ้ารอดก็โอเคเป็นฟักนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเขาวัดดวงอ่ะเมื่อวานไม่งอก พอวันนี้งอกเอารอมาตั้งหลายวันนะเพื่อนๆกว่ามันจะงอกนะ เดี๋ยวใส่เยอะๆเยอะไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนบอกพูดมากอีก ก็ไม่รู้จะแบบไหนดีเพราะว่า ก็มันสไตล์นี้นะเพื่อนๆนะ พูดมากเขาบอกว่าพูดมาก ก็ไม่เป็นไรจะว่าก็ว่าไป แต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าใครเบื่อ ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ไม่ไม่ได้บังคับคนไม่เบื่อเขาก็มี นะ ใครที่บอกว่าพูดมากก็ พี่ก็เชิญไปดูช่องอื่นก็ได้นะพี่นะ ผมดูคนอื่นผมไม่ชอบใจผมก็ปัดผ่านผ่านนะเราก็นั่นแต่มีบางคนก็บอกพูดมากก็นั่นแหละ ก็ พี่ก็ปัดผ่านก็ได้นะ คนทำคลิปจะได้มีกำลังใจ ไม่ต้องมานั่นกันหรอก แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าในโลกนี้มีคนหลายประเภทนะ ชอบไม่ชอบเขาก็จะว่าก็แล้วแต่เนาะ นี่นะโรยๆไปนะเพื่อนๆนะมันเป็นฟักนะที่นี้งอกเยอะเลยแต่ ต้องมาดูอีกระยะอีกสักระยะหนึ่งว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็จะเอาดินกบ เอาดินแบบละเอียดกบนะไม่งั้นถ้าถ้าเราเอาดินก้อนใหญ่กบเนี่ย เดี๋ยวมันไม่มีแรงที่จะโผล่พื้นดินขึ้นมาและความแข็งแรงอาจจะไม่พอ นี่แหละเรากระจายกระจายไปนะเพื่อนๆนะ แล้วก็กบ ก็กบไป บางๆนะเพื่อนๆนี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะงอกไหมนะเพื่อนๆนะ มาตรงนี้อีกทีนึง ดินละเอียดกบนะ เสร็จเรียบร้อย แต่ร้อนมากเลยเพื่อน ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะเขางอกแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ มาปลูกฟักนะวันนี้ฟัก หน้าฝนเนี่ยปลูกไม้เลื้อยดีที่สุดแล้วเรามารอดูกันนะเพื่อนๆว่ามันจะงอกไหมนะ เพราะเราเพาะมาหลายวันแล้วเพิ่งจะงอกเมื่อวานยังไม่งอกเลยงอกมานิดหนึ่งวันนี้รากยาวเลย ขอบคุณนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ